สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์นะครับเด้อ ครับ สำหรับตี้ลำปางนะครับ ตี้อำเภอเมืองลำปาง หลังจากหนาวเริ่มลดลงนะครับ ตอนนี้หมอกฝุ่นควัน PM 2.5 นะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ อ่ะ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกั๋นก่อนนะครับ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันเนาะครับเนาะ คันนี้นะครับ ตี้รถเข้าใหม่เนาะครับเนาะ คูโบต้า L4018 SP ครับ คันนี้ก็รถปี 65 นะครับ รถสดใหม่อยู่ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ ยางหน้า 50% ยางหลัง 70% อยู่นะครับ รถสีเดิมนะครับ รถสีเดิมทั้งคัน ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ ห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ นี่ 4018 SP รถปี 65 นะครับ คันนี้เปิดราคา 390,000 เนาะ 390,000 นะครับ ก็จะมีในส่วนของใบดันหน้าแล้วก็ผาน 6 ตราช้าง ครับ ท้ายก็งามเดิมครับ สีเดิมงามอยู่นะครับ นี่ครับ กระทะล้อมีแตกร้าวเหมียงครับ ห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ มาเครื่องครบหมด ยังบ่เกยเตะนะครับ แป๊บงามอยู่นะครับ ล้อโครงคาน เช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ 390,000 บาทนะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันนี้ 4018 SP เปลี่ยนยางมาหื้อใหม่สี่เส้นนะครับ รถปี 63 รถไร่แท้นะครับ คันนี้ก็เพิ่งติดมัดจ๋ำนะครับ ลูกค้า FC ลำปางไปนะครับ เป๋นลูกค้าเสริมงามนะครับ เดี๋ยวจัดองค์ทรงเครื่องแต่งงามหื้อหล่อๆ ก่อนเข้าบ้าน นี่ครับ ท้ายสวยงามอยู่ ครับ ส่วนตี้ปอขายได้นะครับ อีกคันนึ่ง คูโบต้า L4018 DT นะครับ คันนี้เป๋นรถปี 62 นะครับ รถปี 62 รถสีเดิมทั้งคันเช่นกั๋นนะครับ ผมเปลี่ยนยางใหม่หื้อสี่เส้นนะครับ นี่เป๋นรถไร่นะครับ เป๋นรถไร่ รถไร่นะครับ เช็คพร้อมใจ๊งาน นี่เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ใผเซาะหาลงนาอยู่นะครับ หรือไปไร่ก็พอไปได้ครับ สีสันท้าย สีเดิมนะครับ นี่นะครับ คันนี้ชั่วโมงอยู่ 1,200 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ คันนี้ 369,000 บาทนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผาน 5 ตราช้างนะครับ คันนี้ผมก็เปลี่ยนยางใหม่หื้อสี่เส้นเช่นกั๋น เออ ผมลืมแจ้งชั่วโมงทำงาน คันนี้ประมาณ 1,040 ชั่วโมง ครับ โอเค คันถัดไปนะครับ 5018 SP นะครับ คันนี้รถปี เป๋นรถปี 64 ครับ รถปี 64 นะครับ ยางหน้างามอยู่นะครับ รถสีเดิมทั้งคันเช่นกั๋นนะครับ มาเครื่องครบหมดอะ คันนี้ใจ๊งานไปประมาณ 1,800 ชั่วโมงนะครับ ยางหน้าเกือบ 85% บวก ยางหลังก็ 75% บวกครับ ท้ายก็งามอยู่นี่ครับ ท้ายสีเดิมนะครับ นี่เช็คพร้อมใช้งานหื้อ ก็นี่ 1,800 ชั่วโมงนะครับ 1,800 ชั่วโมง ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ สีสันห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ นี่ สีสันเดิม เดิมโรงงานนะครับ ล้อสีเดิมนะครับ กระทะไม่แตกร้าวนะครับ ก็นี่ 509,000 บาท จัดโปรอยู่นะครับ เหลือเพียง 499,000 บาทเท่านั้น ส่วนคันถัดไปก็นี่รถปี 65 นะครับ 50 SP นะครับ สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับ ก็นี่ก็ชั่วโมงใช้งาน 1,400 ชั่วโมงครับ แป๊บเดิมนะครับ เครื่องมากเดิมนะครับ ยังบ่เคยแกะเตื้อนะครับ รถสีสันเดิมนะครับ สีสันห้องโดยสารเรียบร้อยดีนะครับ รุ่นนี้เป็นขยับฐานล้อได้นะครับ ปี 65 นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ท้ายสีเดิมนะครับ กระทะล้อมีแตกมีร้าวอย่างเงี้ยครับ ขยับฐานล้อได้นะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ ก็นี่ก็ 509,000 นะครับ จะจัดโปรอยู่เช่นกัน 499 ใผเซาะหาอยู่นะครับ รถสี่สูบนะครับ ลงนาก็ได้ ไปไร่ก็ดี ครับ อุปกรณ์หน้าหลังครับ ส่วนคันนี้ 36 SP นะครับ 36 SP คันนี้ปี 57 นะครับ ปรับลดจาก 299 เหลือเพียงแค่ 259 แต่ไปตั๋วเปล่านะครับ จะมีใบมีดด้านหน้านะครับ รถปี 57 259 เท่านั้น รถสีเดิมนะครับ รถสีเดิม ครับ คันถัดไป 50 DT นะครับ คันนี้ปี 62 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานหื้อ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นครับ 420,000 บาทนะครับ ลดได้เยอะอยู่นะครับ ใผเซาะหาอยู่นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังเนาะครับเนาะ ครับ ในส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็ตระกูลเครื่องตัดหญ้านะครับ เมตร 10 นะครับ ใส่รุ่น L นะครับ L 3436 นะครับ หรือ 1.2 เมตรนะครับ เป็นรุ่นหัวเกียร์ใหญ่นะครับ ก็นี่ 27,000 28,500 นะครับ 31,500 นี่ใส่ 4750 นะครับ จะเป็นรุ่นหัวเกียร์ใหญ่นะครับ นี่ก็ 31,500 นะครับ ทุกตั๋วเครื่องตัดหญ้าจะลดได้ตั๋วละ 2,000 ครับ นี่ผานห้าโค้ง เอ้ย ผาน 5 โค้ง 6 นะครับ ใส่รถรุ่นน้อยบ่เกิน 40 แรงนะครับ ก็ 29,000 นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ส่วนบุกเบิกนะครับ บุกเบิกก็ของ LCS นะครับ นี่บุกเบิก 4 นะครับ รุ่นน็อตหกตั๋วนี่ 31,000 นะครับ มารับเองลดได้พิเศษ ลดได้เยอะนะครับ ขุดมันก็ 17,000 นะครับ มีขุดมันมีตั้งแต่ 15,000 16,000 17,000 นะครับ หลายแบบนะครับ เครื่องตัดหญ้าก็อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ใส่รถเก่านอก รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ 24,000 นะครับ 28,500 แล้วก็ตั๋วหลังจะเปิดฝาท้ายได้นะครับ ตั๋วหลังนะ ครับ ก็เพิ่มอีก 1,100 นะครับ นี่ครับ ลดได้ตั๋วละ 2,000 เลยนะครับ ส่วนขุดมันใส่รุ่น M ก็ 20,000 ต้น ตัดหญ้าโซล่ามีตั๋วเดียวนะครับ 25,000 ลดได้ 2,000 นะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นบุกเบิกนะครับ ใบ 24 นะครับ ใส่ 4750 นะครับ ของ LCS นะครับ ใหญ่ๆ โครงหนาๆ น็อต 6 นะครับนี่ ดู เหล็กหน้า 4 ครับ หนักๆ นะ ใผเซาะหาอยู่นะครับ 38,000 นะครับ ลดได้เยอะ อ่ะ ส่วนยกร่องนะครับ มีตั้งแต่นี่ใบ 24 นะครับ ตัวกระทู้ใหญ่ แล้วก็ใบ 22 ตัวกระทู้เล็กนะครับ นี่ 19,000 21,000 นะครับ นี่ใส่รุ่น M ก็ได้นะครับ เป็นใบ 24 ครับ ส่วนขวามือสองนะครับ ขวามือสองก็ขายตามสภาพนะครับ โทรมาเช็คก่อนได้ ครับ โอเคครับ อ่ะ วันนี้อัปเดตประจำสัปดาห์หื้อฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ